สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่คือรายการสภาเสียงเดียงสา
สภาเสียงเดียงสา
รายการสภาเสียงเดียงสา สภาเด็กที่จะพูดคุยแบบรู้เดียงสาและไม่ไร้สาระครับ ผมริวกิตนัททวีพรกิจกุล รับหน้าที่ประธานสภาครับ
ดิฉันจีน่าณัชลัยพัฒโนไทยรับหน้าที่เป็นโฆษกสภาค่ะ รายการสภาเสียงเดียงสานะคะ เป็นรายการที่เราเนี่ยจะเปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นอย่างเป็นประชาธิปไตยนะคะ เกี่ยวกับประเด็นต่างๆในสังคม เพื่อให้ผู้ใหญ่เนี่ยเปิดใจรับฟังเสียงของพวกเรามากขึ้นนั่นเองค่ะ
และวันนี้นะครับเราก็อยู่กับสมาชิกในสภาทั้ง ห้า คนนั่นเองครับ เริ่มจากน้องสมาชิกใหม่เลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนพรยาไส้สุด ชื่อเล่นชื่อน้องปาย อายุ แปด ปี มาจากโรงเรียนโชคชัยหทัยราษฎร์ค่ะ
คนต่อมาเลยครับ
สวัสดีครับ ผมบอสครับ
มาทางฝั่งนี้บ้างเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าพีเคครับ ชื่อจริงชื่อว่าพลชกร นามสกุลชื่อว่าสุวรรณสาครกุล
สวัสดีค่ะ เฮล่าค่ะ
สวัสดีครับโฟกัสครับ
และนี่ก็คือสมาชิกในสภาของเรานะครับ และเรายังมีเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกนอกสภาผ่านระบบออนไลน์ด้วยครับ สวัสดีครับ
ส่วนประเด็นที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะคะ ก็ยังคงอยู่ในโรงเรียนเหมือนเดิมค่ะ เป็นประเด็นเกี่ยวกับวิชาที่อยากให้มีสอนเพิ่มนั่นเองค่ะ
ทุกวันนี้ที่เราเรียนอยู่เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยวิชานี่ก็แบบแน่นเอียดเราแปดเก้าชั่วโมงเรียนกันแบบหัวระเบิดเลย
ใช
แต่บางวิ่ชาเนี่ยมันมีก็ดีบางวิชาเราคิดว่ามันอาจจะไม่จำเป็น วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นี่แหละครับเลยอยากจะถามเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าวิชาที่สอนแล้วเนี่ยมันมีดีหรือไม่ดีบางวิชาเนี่ยเพราะอะไรครับ
ใครอยากตอบคนแรก ออกมาละ
ทางฝั่งนี้เลยครับ
ความรู้สึกหนูอะค่ะบางครั้งมันบางวิชามันก็ไม่จำเป็น เพราะว่าบางวิชามันมีอยู่แล้วอะมันมีของมันอยู่แล้วเราจะเอาแบบที่เหมือนกันมาเพิ่มทำไม
ช่วยลงดีเทลหน่อยครับวิชาอะไรครับ
คณิตกับคณิตเพิ่มเติมแบบเนี้ย
อ่า
คณิตรู้เรื่องแล้วเอาคณิตเพิ่มเติมมาทำให้เราไม่รู้เรื่องทำไม
อืม
ยังจะมีแบบ Math Sci Soc Health
มันคืออะไรครับ
อ๋อ
Math ก็คณิตภาษาอังกฤษ Science วิทย์ภาษาอังกฤษโซเชียลสังคมภาษาอังกฤษ Health วิชาพวกเหมือนสุขภาละภาษาอังกฤษ
ในกรณีของน้องเฮล่าเนี่ยมันอยู่กับโรงเรียนน้องด้วย เพราะว่าโรงเรียนน้องเป็น อี พี อะไรแบบนี้มันก็เลยจะมีวิชาที่เป็นภาษาอังกฤษขึ้นมา
ผมอยู่โรงเรียนธนาชาตินะครับเขาก็จะมีวิชา literacy เป็นวิชาภาษาอังกฤษนะครับเขาจะมีวิชา grammar ซึ่งมันก็คล้ายๆกับ literacy ครับ ผมก็งงว่าเขาจะมี grammar มาทำไม เพราะว่าพอเราเรียน literacy นะครับเราก็จะไปโฟกัสจับอันนั้น แล้วพอมันมี grammar ขึ้นมา มันก็จะไปทำให้ literacy นะครับ มันงงเข้าไปใหญ่ครับ
อันนี้ก็จริงเนาะ
อืม งั้นแปลว่าตอนนี้ปัญหาที่เราเจอทุกคนเลยเนี่ยมันเกี่ยวกับว่าไม่ใช่วิชามันไม่ดีแต่มันกลายว่าเพิ่มมาแล้วมันกลายเป็นปัญหากับการเรียนของเรามากกว่าอ่า
เด็กๆเขาแค่รู้สึกว่าบางวิชามันคล้ายกันเกินไปเท่านั้นเองครับ ถ้าทำให้มันต่างกันสักนิดอาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับ
เมื่อกี้เห็นฝั่งนี้ยกมือมีมีอะไรจะเสริมครับ
บาก็คิดว่าดีนะครับ เพราะว่าเขาเป็นวิชาเสริมแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นมาอีกครับ
อืมเอ้าแล้ว พี เค น้องเล็กสุดของเราเลยมีวิชาที่เรารู้สึกว่ามีแล้วดีกับวิชาที่มีแล้วไม่น่ามีดีกว่าครับมีไหมครับ
ก็มีวิชาที่อยากชอบเรียน
อ่าชอบเรียนวิชาอะไรครับ
คณิตศาสตร์
เรื่องคำนวณเรื่องตัวเลขขอให้บอกท่าน พี เค ครับแม่สบายมาก
ทำไมเราถึงชอบคณิตศาสตร์อะครับทั้งที่หลายๆคนอาจจะมองเป็นวิชาที่ยาก
ก็พอคิดแล้วมันก็สนุกดีแล้วก็มันก็ง่ายดี
อัจฉริยะตัวน้อยเลยครับอย่างนี้มาเดี๋ยวถามเฮล่าดีกว่าครับว่าชอบวิชาอะไรกับไม่ชอบวิชาอะไรครับ
หนูนะคะหนูรู้สึกว่าตัวเองชอบวิชาชมรมของที่โรงเรียนมากสุดแล้วค่ะเพราะว่าชมรมเราสามารถเลือกชมรมที่เราอยากไปได้ซึ่งหนูเลือกอยู่ชมรมแลบเพราะหนูชอบเรียนวิทยาศาสตร์พอเราไปอยู่ชมรมแลบเราได้ทำการทดลองเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วก็วิทยาศาสตร์ในห้องไม่มีให้ทดลองเลยค่ะพอหนูไปอยู่แลบหนูก็ได้ทำทำในสิ่งที่หนูชอบแล้วก็วิชาที่ไม่ชอบก็ Math Science Social นั่นแหละค่ะ เพราะมันไร้ประโยชน์มากค่ะ
โรงเรียนผมเขาก็จะมีสอนวิชาภาษาจีนนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบเพราะว่าครูเขาก็จะจ้องเอาผิดเด็ก
ครูครูภาษาจีนหนูเขาจะพูดภาษาไทยแต่พวกหนูซึ่งมันไม่เป็นภาษาไทยเลย
อ๋อคือครูจีนพูดไทยเราต้องแปลไทยอีกทีนึง
ใช่เพราะมันไม่ใช่ภาษาไทยเลย
ภาษาจีนของหนูเขาครูเขาจะสอนเป็นแบบไทยๆหน่อยครูเขาจะแบบทวนคำศัพท์ให้ตลอดเวลาเข้ามาแล้วก็จะท่องคำศัพท์ให้ครูฟังถ้าเราท่องไม่ได้คือครูจะทวนให้อีกทีนึง
อ่าอันนี้ดีอันนี้ดี
แต่ต่างกันครับโรงเรียนผมเนี่ยแต่ก่อนนะจะใช้ครูจีน แต่ว่าตอนนี้มันติดโควิดใช่ไหมครับมันก็เลยต้องไปเปลี่ยนเป็นครูไทยมาสอนจีนแทนด้วยความที่เราคุ้นเคยว่าเวลาเรียนจีนเนี่ยห้ามพูดไทยกลายเป็นว่าเราพูดไทยกระจายเลย
เรื่องภาษาจีนนี่ดูท่าจะคุยกันสนุกเลยนะครับก็เดี๋ยวนี้ภาษาจีนถือเป็นอีกหนึ่งภาษาที่สำคัญไม่แพ้ภาษาอังกฤษเลยล่ะครับ
ที่คุยกันมาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่วิชาแล้วนะที่เด็กไม่ชอบบางทีครูมีผลต่อวิชาด้วยนะครับ
ใช่ครับ
บางทีอย่างเงี้ยแบบน้องพีเคชอบคณิตศาสตร์แต่ครูสอนไม่เข้าใจอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเพราะครูด้วยหรือเปล่าที่ทำให้เด็กอาจจะไม่ชอบวิชาต่างๆทั้งที่วิชานั้นอาจจะจำเป็นต่อการใช้ชีวิตมากก็ตาม
ภาษาไทยมันยากถึงไม่ชอบ
อ๋อ
สะกดยากด้วยอ่านยากด้วย
ใช่ใช่ใช่อัน
สะกดทีไรก็ผิดหมดเลยอ่านทีไรก็ผิดบ้าง
คืออันนี้คือฝังอยู่ในใจว่าเราสะกดทีไรครูก็กาผิดทุกที
โอ้โหน่าสงสารท่าน พี เค ครับยังไงก็สู้ๆต่อไปกับวิชาภาษาไทยนะครับ
ถ้าสมมติครูเขาสอนสนุกหรือว่าสอนให้ พี เค เข้าใจได้ พี เค อาจจะชอบก็ได้อ่านี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับมาสมาชิกใหม่ชอบวิชาอะไรและไม่ชอบวิชาอะไรครับ
หนูชอบวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะเพราะว่าเวลาแบบ มีอะไรทดลองแบบใหม่ๆหนูก็ชอบแบบทดลองมาก แล้วก็แบบมันสนุกดีค่ะ แต่วิชาที่หนูไม่ไม่ชอบก็ไม่ค่อยมี เพราะว่าที่โรงเรียนคือเขาจะสอนแบบดีค่ะ เขาสอนแบบดีมาก
น้องบอสมีวิชาที่ชอบไม่ชอบไหมครับ
ที่ชอบเป็นพิเศษเนี่ยก็วิทยาศาสตร์ครับผมคิดว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่วิเศษนะครับ สัตว์ที่เราเห็นเนี่ยน้องหมาน้องแมวเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็ไปเล่นกับมัน แต่วิทยาศาสตร์เนี่ยทำให้บอสได้รู้ว่าอ่ะมีสัตว์เลือดอุ่น สัตว์เลือดเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เราแบบดูในสิ่งที่เราไม่คิดว่ามันจะเอามาทดลองได้อะครับ
ที่เราที่พี่ฟังมานะ คือเด็กอ่ะไม่ได้ชอบท่องจำหรืออ่านจากตำราแบบเรียนแบบว่าตำราเขียนกอไก่ต้องอ่านกอไก่อะไรอย่างนี้ แต่เด็กชอบที่จะลงมือปฏิบัติจริง
ใช่
อย่างวิทยาศาสตร์เนี่ยหลาย ๆ คนเนี่ยฟังมาเนี่ยก็คือชอบที่จะลงมือทำอะไรอย่างนี้ แบบการสอนคุณครูอาจจะมีให้แบบทำกิจกรรมร่วมกับเด็กอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่แค่สอนชี้บนกระดานอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ไปเดี๋ยวเราไปที่ประเด็นต่อไปกันเลยดีกว่าครับจีน่า
ก็อยากถามน้องๆว่าคิดว่าวิชาไหนแบบ basic เลยที่เราเรียนอยู่ทุกโรงเรียนเนี่ย คิดว่ามันควรจะมีและวิชาไหนที่คิดว่าไม่จำเป็นต้องมีก็ใช้ชีวิตได้บ้าง
สำหรับหนูนะคะ ในโรงเรียนหนูหนูคิดว่าวิชาที่มีอยู่แล้วมันก็พอแล้วค่ะเพราะว่ามันมีทั้งศิลปะ แล้วก็มีดนตรีคณิตวิทยาศาสตร์มีเยอะมากจนหนูแทบไม่ได้นับเลยค่ะ
อยากให้เพิ่มค่าวิชาพละขึ้นไปอีกอะค่ะ และช่วงนี้ช่วงโควิดโรงเรียนของหนูก็จะเปลี่ยนจากเจ็ดคาบเป็นหกคาบอะค่ะ ในแต่ละวันนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็ได้เรียนแค่คาบเดียว ห้อง อี พี ไม่ได้เรียนพละเลยค่ะ
หนูอยากให้คาบสุดท้ายมันเป็นเหมือนแนะแนวค่ะ แบบการพูดหน้าชั้นเรียนนะคะ มันจะฝึกให้เรามีความกล้าแสดงออก บางครั้งอะค่ะ โรงเรียนหนูมันก็จะมีแบบร้านขึ้นเวทีเล่าเรื่องแบบนี้ แต่ที่ยังไม่ถึงวันเวลา มันจะไม่มีการแบบ present อะไรพวกนี้หนูอยากให้แบบมีความกล้าแสดงออกค่ะ แล้วมันก็สนุกด้วยฟังคนอื่นเขาเล่าไป
ภาษาจีนค่ะ
ภาษาจีนครับ
ภาษาจีนนี่คือควรมีหรือไม่ควรมีครับ
ไม่ควร
ควรมี
อ้าวนี่มีสองความเห็นแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราฝั่งมีกันดีกว่า
หนูหนูเรียนเสริมเสริมภาษาจีนมาด้วยก็แบบเอ้ยมันรู้สึกว่าสนุกมากอะค่ะ
เออวอชื่อวอชื่อวอชื่อ
ชื่อบอสครับขอบคุณครับ ได้นะอย่างนี้ที่จริงภาษาจีนเนี่ยเรียนเนี่ยเรียนมานี่ก็ยังใช้ได้เลย
ใช่ใช้ได้
ลองฟังฝั่งนี้ดีกว่าที่ไม่อยากให้มีครับ
หนูรู้สึกว่าภาษาจีนบางครั้งเราเราเราอยู่ประเทศไทย ถ้าทั้งชีวิตเราไม่ได้คิดว่าเราจะไปจีนอยู่แล้วอะเราจะเรียนไปทำไมถึงเราไปจีน ถึงเราไปเราก็ไม่สามารถไปพูดภาษาจีนใส่เขาเพราะว่าสำเนียงไม่เหมือนเขา ไปยังไงเราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษอยู่ดี
แต่เฮล่าไม่คิดบ้างหรอกว่าประเทศไทยอ่ะมีเยาวราชแล้วก็มีคนจีน วันหนึ่งเราทำธุรกิจใช่ไหมแล้วเราต้องไปติดต่อกับคนที่อยู่เยาวราชอย่างเงี้ยเราก็ต้องคุยภาษาจีนกับเขา แต่ถ้าเราไม่ได้เรียนภาษาจีนเราก็อาจจะคุยไม่ได้
ก็คุยภาษาอังกฤษใส่
อ่ะ
อ้าวท่านเฮราครับไม่ใช่คนจีนทุกคนจะพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ
ผมก็คิดว่าวิชาภาษาจีนนะครับไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าภาษาอังกฤษมันเป็นภาษา international อะครับเวลาเราไปประเทศไหนถ้าเกิดเราไม่สามารถพูดภาษาเขาได้เราถ้าพูดภาษาอังกฤษใส่เข้าไปเขาก็อาจจะฟังออกครับแล้วก็ภาษาอังกฤษนี่มันก็เป็นภาษากลางของหลายๆประเทศด้วยครับ
ประเทศจีนมีประชากรเยอะสุดในโลกในปัจจุบัน มี หนึ่งจุดสี่ พันล้านคน
ไม่แปลกใจครับที่ชอบคณิตศาสตร์เลยครับคนนี้ผมบอกเลยครับนี่คือสายข้อมูลเลยนะครับ มาจบกันที่น้อง พี เค เลยดีกว่าครับวิชาไหนที่จำเป็นไม่จำเป็นสำหรับเราครับ
เออจำเป็นที่สุดก็คือวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์ แต่วิชาที่ไม่อยากมีที่สุดก็คือภาษาไทย
ทำไมเราถึงไม่อยากให้มีวิชาภาษาไทยอะครับอันนี้
ก็มันยาก
อืม
แต่มันสำคัญอะ
ใช่มันสำคัญ
ทีนี้อยากถามน้องๆมีวิชาไหนไหมที่แบบโอ้วิชาอะไรก็ได้นอกตารางเลยก็ได้ที่แบบอยากให้มีเข้ามาอยากเรียนให้พี่ริวตอบก่อน
อ่ะฮะ
พี่ริวตอบเลย
บอ
ใช่อยากให้วิชาอะไร
หลายๆคนในนั้นรู้จักสตรีมเมอร์ไหมครับ
รู้จักค่ะไกหงิดจิตงายดอยเซอร์ศูนย์ศูนย์เจ็ด
พี เจ วาย
ทุกวันนี้ครับเด็กๆทุกคนเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือเนี่ยสามารถถ่ายตัวเองทำอะไรก็ได้ลงสื่อต่างๆเนี่ยครับที่สำคัญสามารถหารายได้ด้วยแต่เด็กบางคนนะครับรู้ว่าทำได้แต่ทำไม่เป็นแต่ถ้าคุณครูนะครับช่วยมาพัฒนาสอนว่าอาจทำแบบนี้นะแล้วจะสามารถหารายได้ได้เนี่ยครับเป็นผลดีกับเด็กและผู้ปกครองด้วยที่จะได้รู้ว่ามีอาชีพใหม่ๆที่มันไม่เหมือนยุคเก่าๆแล้วครับ
พี่นิวแต่ว่าที่โรงเรียนหนูอะวิชาคอมพิวเตอร์ก็จะเกี่ยวกับพวกเกมเมอร์อะไรพวกนี้ค่ะ
ใช่ใช่
วิชาที่หนูอยากจะเรียนที่สุดและอยากให้โรงเรียนเปิดสอนคือ Computer Science แล้วก็การเขียนโค้ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะเรียนเพราะว่าใน อนาคตอะค่ะทุกอย่างมันอาจจะกลายเป็นเทคโนโลยีไปหมดเลย
การใช้โปรแกรมต่างๆครับอย่าง Excel หรือ Microsoft Word อะไรอย่างนี้ครับ เพราะว่าในชีวิตช่วงนี้เนี่ยถ้าโตไปคอมพิวเตอร์จะเป็นเหมือนเครื่องทำงานหลักครับก็คือจำเป็นต้องใช้มากเลยครับ
ผมคิดว่าอยากให้มีวิชาเรียนเกี่ยวกับการเกษตรกรรมการทำนาการปลูกข้าวอะไรพวกนี้ครับทุกวันหยุดนะครับผมจะไปเยี่ยมยายแล้วก็ไปเลี้ยงเป็ดปลูกข้าวเถอะไปทำอะไรพวกนั้นแหละครับมันสนุกกว่ามานั่งเล่นเกมมานั่งแบบหมกมุ่นอยู่กับโลกออนไลน์เทคโนโลยีมันเยอะๆไปมันจะกลบแบบ อดีตที่เราเคยเป็นมาครับ
แม่ความคิดเห็นต่างกันแล้วครับบางคนชอบเทคโนโลยีแต่บางคนกลับไม่สนับสนุนเทคโนโลยีแล้วอยากเน้นเรื่องการเกษตรแทนครับนี่แหละครับสภาเด็กขนาดแท้
วิชานอกตารางที่ผมคิดว่ามันมันจำเป็นนะคะคือวิชาอาชีพเบื้องต้นครับ
อ่ะช่วยอธิบายหน่อยเนาะอธิบายหน่อยนะเพราะว่าพี่กับจีน่ายังงงเลยว่ามัน
ใช่
มันจะเรียนยังไง
อันนี้คือวิชาที่ผมคิดค้นขึ้นมาเอง <laughs> เป็นวิชา
อ่า อ่าอย่างนี้ดีอย่างนี้ดีเลย
ผมกำลังคิดว่าคนเราเนี่ยครับเวลาเราไปเลือกสาขาวิชาอาชีพตอนมหาวิทยาลัยเนาะ พ่อแม่สมมติให้เราเลือกนิเทศแต่พอไปถึงนิเทศจริงๆเราไม่ชอบเราต้องไปนั่งเปลี่ยนสาขาวิชาแล้วที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยมันหมายความว่ายังไง
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราเจอแนวทางที่เราชอบ ตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยครับมันจะเป็นผลดีมากที่เราจะพัฒนาต่อไปได้แต่ทำยังไงล่ะให้เขารู้ตัวตั้งแต่เด็กๆคือให้เขาได้ลองทำอาชีพนั้นครับเอาจริงๆนะครับความอยากกับความเป็นจริงเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับ
อ่าอ่าอ่า
บางทีอยากคนนึงอยากเป็นหมออยากเป็นหมอมากเลยฉันอยากรักษาคนไข้มากเลยไปถึงสถานการณ์จริงๆฉันกลัวเลือดอ่ะ
ค่ะ
เราต้องไปลองที่จะเรียนรู้ในอาชีพต่างๆครับว่าถ้าเราชอบในอาชีพนี้แล้วถ้าเรารักในอาชีพนี้แล้วเวลาเราไปถึงมหาวิทยาลัยเนี่ยเราค่อยเลือกวิชานี้ครับเพราะว่าเราได้ลองแล้ว
ปรบมือให้เลยครับท่านบอส ความคิดเด็กนะครับเนี่ย
แต่วิชาที่หนูอยากให้มีมากเพิ่มเติมนะคะ คือวิชาจิตอาสา เพราะหนูรู้สึกว่าคนสมัยเนี้ย คิดว่าการทำจิตอาสาเป็นเรื่องยาก คิดว่าการทำจิตอาสาเป็นเรื่องที่แบบเสียเวลาเรา สังคมมันเลยกลายเป็นอย่างเงี้ย ถ้ามันมีวิชาจิตอาสา ให้พวกหนูได้ออกไปทำกิจกรรมนอกโรงเรียน ที่ไม่จำเป็นต้องแบบเก็บขยะในโรงเรียนเพราะทุกวันเราก็ทำอยู่แล้ว ไปกวาดลานวัดอะไรแบบเนี้ยค่ะทำให้แบบเออ เราได้รู้ว่าเออการที่เราทำงานเพื่อให้คนอื่นมีความสุขอ่ะมันมันก็ดี
อ่ะมาถึง พี เค บ้างครับโอ้โหวิชาที่อยากให้มีเลย
ก็ ไม่มี
ไม่มีเลย
เพราะว่าทุกวิชามันมีแล้ว มีแต่วิชาที่สำคัญ
งั้นปายต่อปายยกมือนานแหละ
อยากได้เป็นพวกวิชาออกแบบลูกเสือลูกเสือที่เรามีอยู่แล้วใช่ไหมคะ อืมอยากได้แบบเหมือนเราแบบบาดเจ็บแล้วก็เหมือนรักษาค่ะ เหมือน
ปฐมพยาบาล
ใช่เออใช่
เออเออได้กันนี้อ่า
วิชาปฐมพยาบาล
ก็คือที่น้องปายต้องการก็คือไม่ใช่แค่วิชาลูกเสือแบบเรียนทั่วไปแต่อยากให้เจาะลึกไปเลยเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเลยใช่
ใช่
อารมณ์มาแบบกู้ชีพเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าเป็นแผลทำยังไงอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็ดีที่จริงสุขศึกษาก็มีสอนแต่ก็อาจจะไม่ได้ลึกขนาดนี้ที่แบบว่าให้ปฏิบัติว่าถ้าเกิดเหตุการณ์จริงทำไงเพราะทุกคนเนี่ยรู้ทฤษฎีกันหมดแล้วครับว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุต้องทำยังไงแต่พอทำจริงอ่ะอาจจะทำไม่
ไหมคะ อ๋อ ใช่ค่ะ
มันตื่นเต้นไงครับพอถึงเวลาจริงเฮ้ยทำไง
ได้ อ่า
อย่างที่ผมเคยไปเรียนรู้ไงครับผมก็เคยไปเรียนรู้ปั๊มหัวใจเขาเป็นหุ่นครับแล้วเขาก็จะมีเครื่องวัดแล้วเขาจะมีเครื่องวัดชีพจรครับเขาให้ผมลองกดลองกดผิดดูครั้งหนึ่งมันจะร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปั๊มปั๊มชีพจรจะค่อยๆขึ้นครับ
อ๋อพี่ว่าเขาร้องโอ๊ยอ่ะเขาน่าจะรอดแล้วแหละเพราะว่าเขายังร้องได้อยู่
เป็นเป็นหุ่นครับเป็นหุ่น
เห็นไหมเรื่องราวอย่างเงี้ยเราสามารถเรียนจากนอกห้องเรียนได้แต่ถ้าย้ายมาอยู่ในห้องเรียนก็จะเป็นผลดีกับเราเช่นกันครับจีน่า
ทุกคนก็จะเรียนรู้กันทั่วถึงใช่ไหมคะ
อืม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่น้องโฟกัสดีกว่าครับวิชาที่แบบขอแปลกใหม่เลยแบบฉีกออกไปเลยแบบไม่เคยมีมาก่อนเลย มีไหมครับ
ก็อยากให้มีวิชาที่เกี่ยวกับเรียนรู้ภาษาภาคต่างๆในประเทศไทยอะครับ เพราะว่าอย่างเวลาเราจะไปภาคเหนือภาคใต้อะไรแบบนี้ครับ แล้วถ้าเราเดินไปที่ตลาดเราบอกขอแตงโมลูกหนึ่งเขาอาจจะไม่รู้เรื่องครับ
คือเหมือนกับว่าโรงเรียนเราพยายามที่จะสอนให้เรียนรู้ภาษาต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยแต่เราแค่คุยกันอะต่างภาคอย่างเงี้ยเราก็คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วใช่ไหม
ถ้าอย่างเงี้ยพี่ว่าเสริมหนึ่งอย่างดีนะคือทัศนศึกษาเนี่ยคือการทัศนศึกษามันดีมากเลยนะสำหรับพี่คือการไปเรียนรู้นอกห้องเรียนที่แบบบางที่เราอาจจะไปไม่ได้แต่โรงเรียนสามารถพาไปได้อย่างเนี้ยวิชาเนี่ยพาไปเที่ยวแต่ละภาคก็ได้อ่าเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนอีกแบบหนึ่งครับจีน่า
ใช่ค่ะก็เรียนภาษาไปด้วย
อืม ที่พูดคุยมาเนี่ยมันมีหลากหลายวิชามากเลยอาจจะไม่ใช่วิชาใหม่แต่ต้องการที่พัฒนาวิชาเนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆวิชาใหม่ที่ดีกว่าเดิม
ใช่ค่ะ
ที่เข้าถึงเด็กมากขึ้นและเด็กเข้าใจในการเรียนมากขึ้นครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูผลสำรวจดีกว่านะครับว่าเด็กๆเนี่ยเขาคิดยังไงเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าวิชาใหม่ควรที่ควรจะเปิดสอนหรือพอใจกับวิชาเดิมหรือไม่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ
จากการสำรวจความคิดเห็นของเด็กๆประถมจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ว่าอยากให้เปิดสอนวิชาใหม่อะไรมากที่สุด พบว่าวิชา e-sport เป็นวิชาที่เด็กๆอยากให้เปิดสอนมากที่สุดครับ สูงถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็คือวิชาทำอาหารสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอันดับที่สามคือวิชาเลี้ยงสัตว์ครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าจำกัดเฉพาะนักเรียนหญิง พวกเขาเลือกวิชาทำอาหารเป็นอันดับหนึ่งครับ ถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็คือวิชา e-sport ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม่ก็ไม่น้อยนะครับ ในขณะที่นักเรียนชายเลือกวิชา e-sport เป็นอันดับที่หนึ่งเลยครับ สูงถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็คือวิชาเลี้ยงสัตว์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็ไม่แปลกนะครับที่ e-sport นั้นเป็นสิ่งที่เด็กๆอยากเรียนจริงจัง เพราะถือเป็นสิ่งที่ใกล้ตัว และในสังคมโลกยุคปัจจุบันก็ถือได้ว่าเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ได้แล้วครับ ส่วนวิชาอื่นๆ ถ้าสามารถนำมาทำเป็นหลักสูตรการสอนได้จริง ยังไงก็ฝากผู้ใหญ่พิจารณากันด้วยนะครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะคะการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยมันก็สำคัญมากๆเลยทุกวิชาสำคัญเหมือนกันหมดใช่ไหมคะถึงมันจะมีบางวิชาที่เราอะไม่ชอบไม่อยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราก็เราก็ไม่ควรละเลยมันเราควรจะให้ความสำคัญกับทุกวิชาใช่ไหมคะเพื่อที่จะรักษาเกรดของเรานั่นเอง
เนี่ยคือเสียงสะท้อนจากเด็กๆที่ต้องไปโรงเรียนทุกวันนะครับที่ต้องเรียนทุกวิชาที่ผู้ใหญ่หลายๆท่านเนี่ยทำหลักสูตรออกมาให้เราเรียนนะครับอยากให้ผู้ใหญ่หลายๆคนนะครับได้ฟังเสียงของเด็กๆนะครับว่าเขาต้องการเรียนอะไรอยากเรียนอะไรเพราะว่าผู้ที่เรียนก็คือเด็กๆเหล่านี้แหละครับที่จะโตขึ้นไปพัฒนาชาติครับเป็นไงบ้างวันนี้เสนอความเห็นเกี่ยวกับการเรียนวิชาใหม่ๆหรือไงรู้สึกไงบ้างครับทุกคน
เราก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากเลยล่ะค่ะเพราะว่าอยู่โรงเรียนก็ไม่ได้พูดอะไร
อ๋อใช
อย่างนี้อยู่แล้วครับ
่ค่ะ
หนูก็รู้สึกว่านะคะ เออพอเราได้ออกความคิดเห็นที่แบบเออเราอยากให้มีวิชาอะไร มันทำให้เราได้แบบเขาอาจจะเพิ่มขึ้นมาจริง ๆ ก็ได้แล้วค่ะ
อืม
เขาเพิ่มขึ้นมาจริง ๆ มันก็ทำให้แบบเราได้เปิดโอกาสใหม่มากขึ้นค่ะ
รู้สึกว่านะคะเราน่าจะแบบได้เปิดความคิดเห็น แล้วก็ ครูอาจจะฟังเราอยู่ก็ได้แล้วครูอาจจะแบบคิดวิเคราะห์ว่าเออเราจะควรจะปรับอะไรพวกนี้บ้างไหมแล้วเราก็แบบสอนเด็กๆแบบให้พัฒนาขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ก็อันนี้ก็ได้มาแชร์ความคิดเห็นนะครับ จะได้รู้ว่าเด็กๆส่วนใหญ่ชอบวิชานี้กันไหมวิชานี้ไม่ชอบชอบไม่ชอบอะไรครับ
จริงๆแล้วคุณครูก็ควรจะฟังความคิดเห็นของเด็กเป็นสำคัญเนาะเพราะว่าคนที่เรียนแล้วเอานำความรู้ไปใช้ก็คือเด็กเอง
คนสุดท้ายเลยพี่เคอยากฝากอะไรไหมครับเกี่ยวกับเรื่องวิชาที่ชอบไม่ชอบเนี่ยครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับนี่คมๆเลยไม่มีอะไรแล้วไม่มีเลยเพราะว่าทุกอย่างที่เราคุยวันนี้ครบถ้วนทุกประเด็นแล้วครับและนี่นะครับก็คือเสียงสะท้อนของเด็กๆที่อยากพูดเกี่ยวกับการศึกษาในประเทศของเรานะครับอยากผู้ใหญ่ได้รับฟังและนำไปคิดแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้พวกเราเนี่ยเรียนได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราเจ็ดคนคงต้องลาไปก่อนแล้วจนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
แล้วถ้าอยากให้คนจีนจนจะทำยังไง
โอ้ยอันนี้ตามไม่ทันแล้ว
เตรียมตัวจับเก้าอี้เลยครับเราจะขำกันแบบตัวโยนแล้วนะครับมา
แล้วสระอีออกก็เป็นจุด
มุกไม่หาพาเพื่อนเขียนแล้ว
อันนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาเล่นมุกตลกนะ